สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาลงคลิปค่ำแหน่จักหน่อย พอฮอดมาฮอดบ้านแล้วก็มาฮอดคอกงัวนะครับเนาะ มื้อนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก่อนที่สิมาเว้าก็นั่งเบิ่งช่อง YouTube คือคล้ายๆ FC สาวน้อย FC หล้าน้อยเขาเลื่อนไปเรื่อยๆ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆครับผมตามสไตล์ผมนั่นล่ะ คันบ่ได้เบิ่งคลิปผมก็บ่มีแฮง เกี่ยวหญ้าให้งัวครับพี่น้อง หลังเลิกงานแล้วก็มาคอกคือเก่า ก็เลื่อนเบิ่งไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเลื่อนไป ก็ไปพ้อคลิปหนึ่งที่ผมเคยเว้าว่าผมรอฟังเนาะครับเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิมีโอกาสได้ฟังอีกบ่ ก็คือมีความสุขทุกครั้ง นั่นคือศึกแมตช์ล้างตาครับของหล้าน้อย โอ้ย พี่น้อง มานั่งเบิ่ง ขนาดเบิ่งไปหลายสิบรอบเด้ บ่แม่นสิแปะไป 20 หรอ มานั่งเบิ่งก่อนสิมาอัดคลิป มาพ้ออีกก็เลยได้นั่งเบิ่งก่อนสิมาอัดคลิปแล้ว โอ้ย ม่วนพี่น้อง ม่วนคือเก่า คึดฮอดหล้าน้อยเด้ พอหล้าเกริ่นแล้วแล้ว น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดีครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แล้วก็หล้าก็ย่างลงมา เป็นภาพที่ผมเบิ่งแล้วมีความสุขทุกครั้ง เพลงนี้หล้าฮ้องตอนไหนก็มีความสุข มาฟังบ่แม่นว่า หลังๆก็บ่ได้ฮ้องเนาะครับ คือว่าล่ะ แต่ก็มีโอกาส คือความหมายคือไปนั่งดูทุกครั้งก็มีความสุขทุกครั้ง อันนี้คือผมพูดในเรื่องส่วนตัวเด้อพี่น้อง อย่าไปโยงไปจากไปที่ไหนหรือที่อื่นเด้อนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมพูดคือ <laughs> หมายถึงว่าผมนั่งดูเสร็จแล้วผมก็มาอัดคลิปพี่น้อง ตอนแรกว่าสิอัดเร็วกว่านี้อยู่ พอดีนั่งเบิ่งกับเพื่อนไป คิดถึงภาพบรรยากาศเก่าๆนะครับ เสร็จแล้วพ่อโจก็เสียงบั้งไฟ เพิ่นว่าเด้ เสียงบั้งไฟขึ้นตะไลขึ้นนะ <laughs> นั่นคือความสุขของผมทุกครั้งที่ได้นั่งดูหล้าน้อย แมตช์ล้างตา แมตช์แก้มือนี่คือสุดยอดเลย เพราะว่าถ้าหลายๆท่านเป็น FC หล้าน้อยตั้งแต่ต้นๆสิเข้าใจสถานการณ์นี้ดีมาก เพราะว่าเหตุการณ์นี้นำพาอะไรหลายๆอย่างของหล้าน้อย แม้กระทั่งผมคนหนึ่งในวันนั้นนั่งเบิ่งแล้วก็ลุ้น นั่งเบิ่งลุ้นลุ้นพี่น้อง ลุ้นคักลุ้นแน่ พอสุดท้ายแล้วออกมาดี ผมก็มีความสุขตั้งแต่วันนั้น จนมานั่งดูคลิปย้อนหลังทุกวันนี้ฮอดซุมื้อนี้ ถ้าจำบ่ผิดคลิปตอนนี้ก็ล่าสุดน่าจะ 2 ล้าน 6 แล้วมั้ง ที่ยอดคนดูนะ ความสุขทุกครั้งครับพี่น้องในการเบิ่ง เพราะว่าหล้าน้อยฮ้องได้จวดได้ม่วน แม้ตั้งแต่เกริ่นขึ้นมา แม้กระทั่งก่อนสิย่างลงมาหล้าน้อย น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดีค่ะ ลงมานี่ โอ้ย ม่วนซื่นพี่น้อง คือความสุข สิ่งที่ผมพูดคือพูดในมุมมองที่เราดูแล้วผมกลับมาบอกนะครับพี่น้อง กะรอโอกาสครับ อาจจะว่าสักวันใดวันหนึ่งหล้าน้อยสิได้มาฮ้องเนาะ ดาวจรัสฟ้าเนี่ยก็คือเป็นเนื้อหาที่ดีมาก ผมว่าลึกๆเนี่ยเป็นเนื้อหาที่เหมาะกับหลาน้อย พอสมควรมากๆเลยแหละ ถ้าวันหนึ่งมีเพลงที่หลาน้อยสิฮ้องแล้วเนื้อหาประมาณนี้ หรือใช้คำว่าหรือเป็นไปได้ นี่เพลงหยังฮู้บ่ ละครไง ละครหลาน้อยสิแสดงนี่ไง โอ้ย เว้าแล้วขนลุก ผมว่าน่าจะมีเพลงประมาณนี้เลยนะ เพราะว่านี่คือหนังเรื่องแสดงของพ่อของพ่อโจ พ่อโจแล้วก็มาหลาน้อย พี่น้อง ผมก็เลยมานั่งคิดในใจต่อว่า ผมนั่งฟังมาเรื่อยๆ ผมก็มานั่งคิด เอ้า ดาวจรัสฟ้า เสร็จแล้ว บอสโจจะทำหนังพอดี แม่นบ่ครับพี่น้อง พอสิทำหนังพอดี ผมว่าเนื้อหาเพลงประมาณนี้น่าจะเกิดขึ้น โอ้ย พี่น้องเว้าแล้วขนคิงลุก ผมว่าถ้าบอสโจจัดให้นะ เนื้อหาประมาณนี้ ผมว่าหลาน้อยสิได้เพลงหนึ่งที่ดังมากๆ และเป็นเพลงเอกลักษณ์ประจำหลาน้อย เป็นอีกเพลงหนึ่งไปเลย เพราะว่าอย่าลืมว่าหนังทุกหนังจะมีเพลงประกอบละคร ถูกต้องไหมครับผม นี่ไง ผมว่าเพลงนี้พี่น้องก็ฮู้อยู่แล้วว่าเพลงนี้มาจากละครหนังเรื่องอะไร แม่นบ่ครับพี่น้อง ถ้าสร้างหนังเนี่ยวันที่เดือนพฤษภาเนาะ พฤษภาเสร็จแล้วคือ โอ้ย วันเกิดผมพอดีตัว เดือนพฤษภาเริ่มถ่ายเนาะ เดือนพฤศจิก็เข้าฤดูหนาวก็เป็นเข้าโรงพอดี ผมว่าหลาน้อยน่าสิมีเนื้อหาเพลงประมาณนี้ เพราะว่าเนื้อหาเพลงประกอบละครน่าจะกินใจถึงน้ำตาไหลแหละครับพี่น้อง ผมว่าบอสโจอาจสิมองเห็น หรือบอสโจอาจจะเลื่อนไปเจอศึกแมตช์ล้างตาของหลาน้อยครับ โอ้ย เว้าแล้วขนคิงลุกพี่น้อง จินตนาการรอแล้ว หนุ่มก็เลย นี่คือความรักแม่น แต่ผมว่าหลาน้อยฮ้องได้ถึงไง นี่คือความสุขของ FC ผมก็ช่องผม ผมเว้าผู้เว้าในฐานะช่องผม ไม่ได้พาดพิงถึงใครนะครับ ผมพูดส่วนตัว ช่องส่วนตัว และก็ FC ของหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด และก็ FC หลาน้อย แม้กระทั่ง FC พลังเงียบทุกท่าน แม้กระทั่ง FC สาวน้อยทุกท่าน คือรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ผมพูดคือผมรักหลาน้อยอยู่แล้ว ทุกอย่างคือการพูดในสิ่งที่ดี ไม่ได้พูดอะไรที่มันเกินเลย พูดจากภาพเหตุการณ์ปรากฏภาพที่พวกเราได้เห็นสุอย่างเนาะครับเนาะ อุดรอีกแล้ว พี่น้อง แลงนี้ครับพี่น้อง อุดรจัดอีกแล้ว ผมว่าอุดรเพชรบ้านแพงสิเกิดขึ้นอีกบ่นอปีหน้า บ่แน่เด้ เพราะว่าตอนเนี้ยผมพูดจากใจเลย ถ้าเป็นนักการตลาดจะมองเห็นว่าอุดรมาดีเลยนะครับพี่น้อง อุดรชัยภูมิ อุดรชัยภูมิหนองบัวครับ ผู้จัดถ้ามองเห็นมุมนี้ นักการตลาดหรือท่านใดสินำคิวงานหลาน้อยไปเล่นได้ โอ้ย ผมว่าเจ้าสิปังเลยเด้ เพราะว่าผมดูแต่ละสนามทางโซนพุ้นตอนนี้คึกคัก ใช้คำว่าคึกคักเลยนะ อุดรเพชรบูรณ์เนี่ย คันมีได้ มีคิวได้ หรือหลายๆท่านที่มีทุนทรัพย์ในการลงทุน ผมว่าน่าสนใจอยู่ ไปล้อมสังกะสีแตกแน่นอนครับพี่น้อง อุดรหนองบัวจั่งซี้นะ โอ้ย จวดจ้าดครับพี่น้อง หลายแฮง ถ้าเบิ่งคืนนี้อีก โอ้ย พี่น้อง แต่เมื่อคืนยอมรับว่าสุดยอดของสุดยอด อย่าลืมครับพี่น้องทางอุดรครับ ไม่น่าจะเป็นอำเภอกุมภวาปีหรือเปล่าผม เย็นนี้นะครับผม อย่าลืมไปให้กำลังใจหล้าน้อยครับ ให้จวดจ้าดเต็มบึ้ม ผมเบิ่งภาพเหตุการณ์เมื่อคืน โอ้ย พี่น้องเฮาลุกเต้นม่วน นี่คือความสุข หล้าน้อยสิม่วนนำเด้ ถ้า FC ลุกเต้นม่วนจวดจวด หล้าน้อยก็สิจวดจวด บ่อยากลงเด้ เพิ่นมักแนวนี้นะ ว่าง่ายหล้าน้อยเป็นคนมักฮ้องเพลง ทุกอย่างเกี่ยวกับเสียงดนตรีเสียงเพลงหล้าน้อยสิมัก สิม่วนแฮง พี่น้องเฮาม่วนหล้าก็ม่วนไปนำนะ นี่คือความสุขของหล้าน้อย ความสุขของหล้าน้อยคือหนึ่งอยู่กับเสียงเพลง เพิ่นมักแนวนี้ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ผมว่าอนาคตคือเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เกิดมาเพื่อจะเป็นราชินีก็ว่าได้ หลายๆ ท่านอาจจะว่า เอ้ย เว้าเกินไป รอดูรอชมก็ได้ครับพี่น้อง ถ้าคนเรายิ่งอยู่ยิ่งรัก นี่คือของจริง ของแท้คือเก่า คือว่า ถ้าคนเราอยู่แล้วคนเบิ่งช่วงแรกแล้วก็เงียบไป นั่นคือยังไม่ใช่ของจริง แต่นี่คือยิ่งอยู่ยิ่งรัก ยิ่งเพิ่ม FC เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือสุดยอด อนาคตผมว่า โอ้ย บ่ธรรมดาแน่นอน คือความรักความเมตตาที่ FC มองเห็น ทุกอย่างมองเห็นนะ บ่มีว่ามาเว้าเกินจริง หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพูดตามภาพที่เห็นเนาะ ทุกอย่างที่เห็น ผมเห็นจังไดผมก็เว้าจังซั่น ถูกใจยังไง ผมก็พูดอย่างนั้น นำสิ่งที่ดีนำเสนอข้อมูลหล้าน้อย หล้าน้อยบ่ธรรมดาพี่น้อง ช่วงนี้หล้าน้อยก็รอลงเพลง เพราะเพลงมีหรือยัง มีแล้ว แต่ว่าหล้าน้อยยังเป็นภูมิแพ้เนาะ ยังบ่เต็มร้อย บอสพ่อโจก็เลยยังบ่ให้ใส่เสียง แม้กระทั่งหลายๆ ท่านก็คอมเมนต์ว่าไม่เห็นหล้าน้อยไปเบิ่งหนัง หล้าน้อยต้องพักผ่อน ผมพูดเสมอว่าหล้าน้อยคือตัวยืน ว่าง่ายตัวยืนตัวหลักหรือกัปตันทีม บ่แม่นว่าหมายถึงว่าเป็นหัวหน้าวงเนี่ย หมายถึงว่ากัปตันในการลงไปแสดงไปเล่นคือตัวหลัก คือการจ้างวงไปก็ต้องมีอุ๋งอิ๋งอะ คิดเบิ่งไม่มีแค่แมตช์เดียวถึงกับขึ้นศาล เอา พี่น้องคิดเอาติล่ะ มันบ่แม่นเรื่องเล่นนี่หล้าน้อย ถ้าหล้าน้อยบ่สำบายเป็นเรื่องใหญ่นะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แสดงว่านี่คือนักร้องผู้ทรงคุณค่าเลยนะ ของทางวง ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง สังเกตว่าหลังๆ หล้าน้อยต้องรีบ เสร็จแล้วหล้าน้อยต้องกลับพักผ่อน คือนี่คือเป็นคำสั่ง เพราะเราต้องรักษาหล้าน้อยให้ดีที่สุด เพราะว่าถ้าบ่ดีมา ซุมอยากดราม่าเพิ่นก็เริ่มแหละ เริ่มอ๊อกแอ๊กอ๊อกแอ๊ก ผมเลยบอกเลยว่า ดราม่ามาเลย หล้าน้อยสิพวงมาลัยพ่ายเซ ยิ่งดราม่ายิ่งดัง ยิ่งดราม่ามาลัยแฮงหลาย อย่าลืมนี่ 300,000 จะปรากฏแล้วนะ พ่อกรรชัยไลฟ์สดมานี่ 200,000 เปิ้นแล้วนะ จะเบิ่งน่ะ พวงมาลัยใหญ่ส่ำใดรอติดตาม อย่าลืม หลายๆ ท่านมีโอกาสนะ ไปให้กำลังใจหล้าน้อย พ่อกรรชัยเพิ่นสิไลฟ์สดจนฮอดช่วงตลกออก มีโอกาสไปส่งคะแนนให้กัน ซอยกันครับ เพื่อจะรอชมมาลัยใหญ่ มาลัยยักษ์ เพราะว่ารอบนี้จะทำมาลัยยักษ์ 300,000 เลยครับพี่น้อง โอ้ย ผมว่าอยากเบิ่งคาตาสิเป็นจังได๋ นี่คือความสุขความเมตตาพ่อกรรชัย อย่าลืมนะ วันที่ 26 ถ้าจำไม่ผิด อย่าลืมไปดันเพลงพ่อกรรชัย นี่คือพ่อที่รักหล้าน้อยสุด ผมนี่เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดเรื่อยๆ ผมก็นั่งเบิ่งคอมเมนต์นะ ที่แน่ๆ คือทีมงานบ่ธรรมดา ทีมงานพ่อกรรชัยคือรักด้วยใจ พ่อบี้ก็คือกันเด้อ เสี่ยบี้นี่ก็บ่ธรรมดา ไปทุกไลฟ์พ่อกรรชัยไลฟ์ เสี่ยบี้ต้องนั่งอยู่หั่น นี่คือคนจริงใจนะ เสี่ยบี้ก็บ่ธรรมดา นี่คือพูดจากปากจากใจเลยนะ เสี่ยบี้ก็บ่ธรรมดา พ่อกรรชัยก็ธรรมดา อย่าลืมเข้าไปเบิ่งไปให้กำลังใจครับพี่น้อง พี่น้องอยู่จั่งใด อยู่ดีมีแฮงบ่ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็ระวังเด้อ อุบลอยู่ซื่อ มื้อเช้าก็รินๆ ฝนตก แต่จังหวัดอื่นเขาตกไปหลายจังหวัดแล้ว อุบลก็ริน อากาศเปลี่ยนแปลงหน่อยก็เป็นห่วงพี่น้องเด้อ ดูแลสุขภาพเจ้าของ เป็นห่วงทุกท่าน สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ก่อน พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทอง รวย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 ครับผม สุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับ